สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
มาแล้วค่ะ ซิงเกิลใหม่จากสุภาพบุรุษลูกทัพฟ้าบ่าววี แต่รอบนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาเป็นโปรเจกต์พิเศษชื่อโปรเจกต์ว่าร้อยอีหลี มิตรภาพดนตรีอีสานใต้ ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
คิดว่าจะทำเพลงใหม่หลังจากหัวใจนักสู้หลังจากน้ำตาขอนไม้แล้ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะต้องเป็นเพลงสนุก ก็เลยคิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เลยได้ featuring กับนักร้องหมอลำ น้องหมอลำทางภาคอีสานนะครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องนกองศานะครับ ผม ก็น่าจะ ไม่นานนี้นะครับผมพี่บ่าวอกหักครับ รอติดตามดูนะครับว่ายังไงครับ
โอ้ ทำไมถึงเลือกน้อง ร่วมงานกับน้องคนนี้
ก็จริงๆแล้วก็ได้มีการรู้จักในการส่วนตัวด้วยนะครับ เคยติดตามน้องเขาไปเจอน้องเขาแล้วก็เรารู้สึกเข้าไปติดตามเพลงของเขาคือเพลงคารถแห่ให้ฟังแล้วมันเป็นเพลงสนุก แล้วดูแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คืออยากเอาคนที่เป็นหมอลำ ที่แนวหมอลำแนวอีสาน มา featuring กับเราดูว่ามันจะ หนึ่งคือภาคดนตรี ไม่ว่าจะเป็นปี่หรือพิณหรืออะไรที่เงี้ยเอามาใช้ ก็เลยคิดแล้วต้องเอาหมอลำก็เลยคิดถึง น้องนกองศานะครับได้น้องนกองศามาครับผมจะร้องเกี่ยวกับออกแนวใต้ๆนิดนึงไปชอบ สาวคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ประมาณเขาก็จะบอกประมาณว่า คือสุดท้ายแล้วสรุปเราคือกำลังใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ให้บทเพลงมันสื่อเรา ความรักต่างพรมแดน ความรักไม่ใช่ต่างพรมแดนความรักต่างภาค ดนตรีต่างภาค แต่เข้ามารวมด้วยกัน เพื่อความสุขของคนฟังสมประสานครับทั้งดนตรีทั้งแนวใต้แนวอีสานเอามาใส่ให้มันออกมาให้ดีที่สุดเลยครับมันรู้สึกว่าท้าทายกับเราดี และก็สิ่งสำคัญคือท้าทายกับกลุ่มคนฟังของผมด้วยครับ น่าจะไม่นานเนี้ยครับผมนี้ตอนนี้ก็โปรเจกต์ต่างๆขึ้นมาเสร็จหมดแล้วเหลือแค่อัดเสียงร้องครับ รอติดตามนะครับว่าพี่บ่าวอกหักยังไง
โอ้โห เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก รอติดตามกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย